สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับผมอาจารย์สุวัฒนานิคมในวิชาปฏิบัติการงานก่อสร้าง นะครับช่วงนี้อาจจะทำวิดีโอช้าไปนิดนึงเพราะว่าเปิดเทอมแล้วก็สอนกันตามปกติ ครับ มาวันนี้นะครับผมจะมา อธิบายวิธีการรับมือกับ ช่วงหน้าฝนช่วงนี้นะครับ ปัญหาที่ผมจะอธิบายวันนี้ก็คือปัญหาที่เราเจอบ่อยสำหรับอาคารที่ใช้ ตะขอเกี่ยวกระเบื้อง ลอนคู่นะครับในการ ติดตั้งกระเบื้อง มาดูข้อเสียของตะขอเกี่ยวก่อนแล้วกันนะครับ ตะขอเกี่ยว เนื่องจากมันทำการเกี่ยวไว้กับกระเบื้อง เฉยๆนะครับ แถวแรกสุดมันจะมีความแข็งแรงน้อยมันก็ยังสามารถขยับได้อยู่ ซึ่งถ้าโดนพายุหนักๆอาจจะ เจอลมพัดเข้าไปใต้กระเบื้อง ทำให้กระเบื้องแถวแรกหลุดได้ นะครับ มันก็จะทำให้กระเบื้องปลิวหายไปได้ นะครับ ดังนั้นนะครับเพื่อป้องกันปัญหาหรือเป็นการเสริมความแข็งแรงให้กับกระเบื้อง ที่เราติดตั้งโดยใช้ตะขอเกี่ยวนะครับ ผมก็จะมาอธิบาย แนะวิธีหนึ่งให้แล้วกันนั่นก็คือเราจะทำการยิง สกรูปลายสว่าน ยึดกระเบื้อง เฉพาะปลายแถวแรก เพิ่มเข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการเสริมความแข็งแรงเพื่อป้องกันลมป้องกันพายุหนักๆนะครับ ถามว่าทำไมถึง ไม่ใช้ตะขอ ทำไมถึงไม่ใช้สกรูปลายสว่านยิงหลังคา สกรูปลายสว่านใช้ไปนานๆมันจะรั่วตรง ยางรองใต้น็อตนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าตะขอเกี่ยวอะ ระยะยาวอะมันรั่วน้อยกว่าแต่ตะขอเกี่ยวแข็งแรงน้อยกว่าดังนั้นเพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งสองอย่าง แถวแรก ของ กระเบื้อง ควรจะยิงสกรูปลายสว่านยึดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะมา สาธิตให้ดูกัน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนที่เราจะทำการติดตั้งสกรูปลายสว่าน เรามาดูวิธีการหาตำแหน่งจุดที่เราจะยิงสกรูปลายสว่าน โดยผมจะวัดจาก ปลายของกระเบื้องนะครับ ก่อนอื่นมาดู กระเบื้องถูกติดตั้งด้วย ตะขอเกี่ยวนะครับ ตะขอเกี่ยว ติดตั้งอยู่หลังแป ติดตั้งอยู่หลังแปแบบนี้นะครับ ตะขอเกี่ยวอยู่หลังแป นะครับระยะจากปลาย ถึง หลังแปก็คือ20 เซนนะครับเพื่อให้เราเจาะแล้วอยู่บนแปนะครับเอาง่ายๆก็คือตะขอเกี่ยว20 เซน ปลายตะขอก็คือปลายกระเบื้องดังนั้นเวลาเราวัดตำแหน่งจากปลายกระเบื้องก็วัดมาประมาณสัก ประมาณ 18.5 ถึง 19 เซนก็จะอยู่ประมาณ แปพอดีผมก็ใช้ตัวเลขประมาณ 18.5 เซน โดยวัดจากปลายกระเบื้อง มา เอาละครับเรามาเริ่ม ยิงสกรูปลายสว่านกันเลยดีกว่า ขั้นตอนแรกนะครับวัดจากกึ่งกลางกระเบื้อง โดยวัดจากปลายแผ่นขึ้นมานะครับโดยเอาที่ตำแหน่งกึ่งกลางนะครับ วัดมา 18.5 เซน วัดมา ไว้เป็นจุด ในการยิงสกรูปลายสว่าน ในการยิงสกรูปลายสว่านก็ เจาะนำศูนย์ก่อนเหมือนเดิม เจาะนำศูนย์แล้วนะครับ หลังจากที่เจาะนำศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ใช้ ตะปูเกลียวปลายสว่านนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ยึด กับกระเบื้อง กด ให้ได้ตำแหน่งนะครับแล้วก็กดแรงๆแล้วก็ยิงเข้าไป ขันให้แน่น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับเห็นไหมครับ แข็งแรงโยกไม่ขยับ ทำการติดตั้งสกรูปลายสว่าน ทุกแถว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ ทีนี้ก็จะต้านทานพายุได้ระดับหนึ่งนะครับ ช่วยเสริม ความแข็งแรงให้กับ ตะขอเกี่ยว นะครับแต่ไม่ควรผมให้ติดเฉพาะปลายแถวแรกเพราะว่าการที่เราติดเฉพาะปลายแถวแรกนะครับถ้าเราติดขึ้นไปอีกส่วนใหญ่ปลายแถวแรกจะอยู่นอกตัวอาคารถึงแม้ฝน พอทิ้งไปนานๆตัวนี้จะเกิดการรั่วก็จะอยู่ภายใต้ภายนอกอาคาร มันก็จะรั่วภายนอกอาคารมันจะไม่รั่ว ภายในอาคารดังนั้นก็ควรจะติด เฉพาะฝั่งที่อยู่นอกตัวบ้านนอกห้องก็คือริมแถวนอกหรือตัวขอบ ด้านข้างในกรณีที่ไม่มีครอบด้านข้างนะครับอย่าลืม เสริมความแข็งแรงให้อาคารเพราะสกรูปลายสว่านตัวหนึ่งไม่กี่บาท แต่ก็ช่วยป้องกัน ความเสียหายที่เกิดจากพายุได้ระดับหนึ่งนะครับก็ขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับ